สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะครับวันนี้ครับผมมา อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับที่วัดราชบัลลังก์หรือว่าวัดเขาทะเลน้อยนะฮะซึ่งที่ผมสักการะไปเมื่อสักครู่นะครับเป็น บัลลังก์จำลองนะครับขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับแต่มีอีกส่วนนึงที่เป็นของจริงที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือ ตั่ง รองพระบาทนะครับเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของคนที่นี่นะครับว่า ตรงนี้นะครับเป็นของที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น เเคยได้ใช้ นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายความเชื่อในหลาย ชุมชนในหลายพื้นที่ของจังหวัดระยองแล้วก็ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพระองค์ท่านตั้งแต่ท่านเดินทัพมานะฮะ จนถึงกระทั่งกอบกู้เอกราชนะครับจนถึง ทำการสำเร็จนะครับแต่ทิ้งนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุย กันในเรื่องของพระองค์ท่านซึ่ง จะเป็นในพื้นที่ของระยองกับจังหวัดจันทบุรีเพราะว่าสองจังหวัดนี้นะครับมีส่วนสำคัญนะครับเป็นพื้นที่สำคัญที่ เกี่ยวข้องกับการกู้เอกราชครั้งที่สองนะครับให้กับประเทศไทย นะฮะซึ่งเดี๋ยวในช่วงแรกของจังหวัดระยองนะครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับ ผู้ที่มีความรู้นะฮะที่ศึกษาในเรื่องนี้เราจะไปฟังกันนะครับว่าพระองค์ท่านครับ อยู่ที่จังหวัดระยองนานเท่าไหร่และทำอะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านอาจารย์เฉลียวราชบุรีนะครับผมซึ่งท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรมของจังหวัดระยองซึ่งจะมาบอกเล่าเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้เราได้รับทราบกันในส่วนของพื้นที่จังหวัดระยองครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นถามท่านอาจารย์เลยนะว่า พระเจ้าตากสินมหาราช ท่านใช้เวลาอยู่ที่ระยองเนี่ยทั้งหมดนานขนาดไหนแล้วทำอะไรบ้าง
ครับคือเรื่องของพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับว่าเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้า
ครับ ครับ
นะครับซึ่งพวกเราก็ทราบกันดีว่าในขณะนั้นเนี่ย กรุงศรีอยุธยานะครับกำลังโดนพม่าล้อมอยู่นะฮะ
ฮะ
พระเจ้าตากสินก็เป็นทหารคนหนึ่ง
ครับ
นะซึ่งทำการสู้รบกับพม่าในขณะนั้นด้วยเนี่ยพระองค์พิจารณาเห็นว่าถ้าถ้ายังปล่อยอยู่เป็นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะกรุงศรีอยุธยาคงจะเสียแก่พม่าแน่นอน พระองค์ก็เลยรวบรวมกำลังพลเนี่ยประมาณห้าร้อยคน
ครับ
นะครับก็ตีกว่ากองทัพพม่าออกมาทาง นครนายก
ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านมาทาง ปราจีน
อืม
นะฮะแล้วก็มาถึงฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็มาชลบุรี
ครับ ครับ
แล้วก็เดินทางมาถึงที่ระยอง นะครับ ซึ่งพระองค์อยู่ที่ระยองเนี่ยนานมากเลยนะประมาณสัก
ครับ
ห้าหก เดือน
อืม
นะครับ
ครับ
ที่ถามว่าอยู่ที่ระยองพระองค์ทำอะไรบ้าง
ครับ
นะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญซึ่งพวกเราบางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าพระองค์นั้นเนี่ยประกาศตั้งตัวหรือว่าตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ที่ที่ระยอง
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ เมื่อประกาศตั้งตัวเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ย เมื่ออยู่ที่ระยองพระองค์ก็วางแผนในการที่จะกอบกู้เอกราช
ครับ
ถือว่าที่ระยองนั้นเป็นกองบัญชาการ ในการกอบกู้เอกราชจากพม่า นะฮะ
อืม
มันการวางแผนที่จะไปตีเมืองจันทร์นะฮะการที่ไปปราบที่ชลบุรีนะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ที่ระยองทั้งสิ้น นะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม ครับ
และที่ระยองนั้นเนี่ยผมคิดว่า อยู่ ห้าหก เดือนเนี่ยคงจะมีชาวระยองพี่น้องชาวระยองเนี่ย เข้ามาร่วมกับกองทัพในการกู้ชาติเยอะมาก
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
เราเราสังเกตดูว่าตอนพระองค์ออกมาจากที่กรุงศรีอยุธยามีแค่ห้าร้อย
ครับ ครับใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็เดินทัพเรื่อยๆอาจจะมีคนมาร่วมนะฮะแต่คิดว่าคงได้ไม่มากนัก แต่ที่ระยองนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะได้เป็นพันคน
อืม นั่นแหละใช่อาจารย์ว่าทำไมตัวเลขจากจากที่ออกมาเนี่ยมีแค่ห้าร้อยแต่พอเข้าที่จะไปเอ่อยึดเมืองจันทร์ตอนนั้น
นะฮะ นะ ใช่ นะฮะ
จันทบุรีในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะก็คนเพิ่มเป็นพันคน
นะฮะ ฮะ ต้อง
อาจารย์คิดว่าน่าจะมาจากสาเหตุอะไร
คือผมคิดว่าขณะนั้นเวลานั้นเนี่ย ชื่อเสียงพระเจ้าตาก นะฮะ
ครับ
ความเชื่อมั่นศรัทธาของคนที่อยู่บริเวณนี้ภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะเห็นว่าพระองค์นั้นเนี่ยมีความ ตั้งใจจริงในการที่กอบกู้เอกราช
อืม
ทุกคนก็เสียสละ
ครับ
เพื่อชาติของตัวเอง มาร่วมกับกองทัพพระเจ้าตากในการที่จะไปกู้ชาติตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะฮะที่อยากพวกเราได้ทราบเอาไว้
แล้วก่อนที่ท่านจะเข้าเมืองระยองมีอีกมุมมองหนึ่ง
นะ
ซึ่งมองในตัวท่าน
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนั้นคือก่อนที่ท่านจะมาประกาศตั้งตนเป็นกษัตริย์ที่ระยอง
นะ นะ ครับ
ต้องตีเมืองระยองก่อน
อ่าฮะ
เพราะด้วยสาเหตุอะไรฮะตรงนั้น
คือสถานะของพระเจ้าตากสินในขณะนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่ออกมาจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยกรุงศรีอยุธยายังไม่แตก
ครับ
ใช่ไหมฮะเมื่อกรุงศรีอยุธยายังไม่แตกเนี่ยสถานะของพระองค์คือเป็นทหารหนีศึกนะฮะ เป็นแม่ทัพหนีศึกมันโทษของพระองค์จริงๆโดนประหารชีวิตแน่นอนอยู่แล้ว
อืม จริงๆ ถ้าว่ากันตามภาษาทั่วๆไปคือเหมือนกับ
ฮะ
กบฏนี่แหละ
ถูกต้องถูกต้องฮะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ ทหารหนีศึก
ก็เลยกลายเป็นว่าพอมาถึงระยองเนี่ย เจ้าเมืองระยองเก่าเดิมเนี่ย ที่ก็เลยมองท่านไปอีกด้านหนึ่ง
ถูกต้องฮะเจ้าเมืองบริเวณภาคตะวันออกเนี่ย นะฮะ
อ๋อคือทั้งแถบเลย
ทั้งแถบเลยเนี่ย
ครับ
คือมันไม่เต็มร้อยกับพระเจ้าตากแล้วพูดภาษา
ครับ
สมัยนี้นะฮะเพราะว่าสถานสถาน
ครับ
บทบาทของพระองค์ใช่ไหมฮะเป็นทหารหนีศึกมาเนี่ยนะฮะถ้าเราเข้าไปร่วมกับพระองค์เนี่ย ถ้าเกิดกรุงศรีอยุธยาไม่แตกขึ้นมาล่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะตัวเองก็เดือดร้อนไปด้วยไง
ครับ
เข้าร่วมพระเจ้าตากถือว่าเป็นกบฏนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นการที่ตัดสินใจลำบาก
อืม
เมื่อถึงที่ระยองก็เหมือนกันเจ้าเมืองระยองเนี่ยก็ตัดสินใจลำบากมากว่าจะเข้าร่วมกับพระองค์ดีหรือไม่
อื
นะฮะ
ม
ก็มีการประชุมนะฮะกรมการเมืองนะฮะว่าจะเข้าร่วมกับเจ้าเมืองระยองเอ่อกับพระเจ้าตากหรือเปล่า
ครับ
นะฮะปรากฏว่า ข้าราชการส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยในการที่จะเข้าร่วม นะเช่นเจ้าเมืองระยองเห็นด้วยแต่ก็มีข้าราชการบางส่วน ไม่เห็นด้วยที่จะเข้าร่วมกับพระเจ้าตากเพราะเห็นว่าสถานะของพระเจ้าตากในขณะนั้นเนี่ย
อืม ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เกิดมีการรบกันขึ้น
ใช่
นะฮะก็มีการรบกันขึ้นปรากฏว่าพระเจ้าตากชนะ
อืม ครับ
ครับเมื่อชนะก็พระองค์ก็ประกาศตัวเป็นตั้งตัวเป็นกษัตริย์ที่เมืองระยองเลยนะครับ
อืม ครับ
เพื่อที่จะวางแผนนะฮะจะไปตีเมืองจันทร์ต่อ
อืม
ตรงนี้เรื่องสำคัญ
ครับ
นะครับเพราะการที่จะไปตีเมืองจันทร์นั้นเนี่ยหนึ่งเมืองจันทร์เป็นเมืองใหญ่
ครับ
นะฮะเป็นเมืองใหญ่และเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวปลาอาหารกำลังคนก็สดชื่นนะฮะนั้นถ้าพระเจ้าตากวางแผนไม่ดีเนี่ย
อื ม ครับ
นะโอกาสที่แพ้เยอะมาก นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
โดยส่วนหนึ่งจริงๆแล้วพระเจ้าตากพยายามที่จะใช้ระบบเจรจา
อืม
นะฮะไม่
คือใช้ทางด้านการทูตก่อน
ตรงการทูตก่อน
อืม
เพราะการใช้กำลังหนึ่งพระองค์กำลังก็ใช่ไหมฮะยังมีน้อยอยู่
ครับ ครับ
นะเกิดไปรบกันเองเนี่ยไพร่พลก็ล้มตายอาวุธก็เสียหายเสบียงอาหารก็ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ใช้ระบบเจรจา เจรจาก็หลายครั้ง
ครับ
ใช้เวลานานพอสมควรแต่ก็ไม่สำเร็จเนี่ย
อืม
นะไม่สำเร็จก็ต้องมีการต่อสู้กัน
แต่ที่ผ่านมาคือท่านใช้การเจรจาเป็นหลักตลอดระยะเวลาที่ที่ท่านเดินทางมาจนมาถึงระยอง
ใช่ใช่ ฮะใช้เจรจาทั้งหมดเมืองระยองก็เจรจาครับ
อืม แต่ไม่เป็นผลสำเร็จก็เลยต้องมีการใช้กำลังกัน
นะ ครับ ใช่ใช่ใช่
อืม
ครับ
แล้วทีนี้อาจารย์ มองว่าในในในเรื่องของที่ท่านเลือกระยองเป็นเป็นจุดที่ว่าอยู่นานมากเนี่ย
นะฮะ
ในการที่จะวางแผนเนี่ย จุดนี้ก็คือในการรวบรวมกำลังไพร่พลด้วย
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
นะฮะ
อืม
คือต้องใช้เวลาในการเจรจา
อ๋อครับเจรจาด้วย
นะฮะเจรจากับที่จันทบุรี
<coughs> ครับ
นะฮะแล้วอีกส่วนหนึ่งพระองค์ก็ต้องพยายามหา กำลังพล
อืม
ใช่ไหมฮะหาเสบียงอาหาร นะครับกำหนดยุทธวิธี นะฮะทุกอย่างต้องใช้เวลา นะครับ
อืม แล้วอาจารย์มองว่า กำลังคนนอกจากความมีชื่อเสียงของท่านเนี่ยอาจจะเป็นด้วยว่าในในในสมัยนั้น คือท่านเอ่อ อายุท่านเนี่ยแค่ประมาณสามสิบกว่า
ครับสามสิบ
ใช่ไหมฮะอาจจะเป็นเหตุที่จูงใจให้กับคนในวัยฉกรรจ์ทั้งหลายเนี่ยมาเข้าร่วมเพื่อเสียสละเพื่อชาติเพื่อจะกอบกู้บ้านเมืองหรือเปล่า
ครับผม
ตรงนี้
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่ที่วิเคราะห์ได้นะฮะว่าว่าเป็นไปได้มากเพราะว่าคนหนุ่มนะครับไฟแรง
ครับ อืม ครับ
นะมีความตั้งใจสูงนะฮะ
อืม
เป้าหมายขององค์ชัดเจนคือการกอบกู้เอกราช
ครับ
นะซึ่งในขณะนั้นเวลานั้นเนี่ยคนอื่นไม่มีฮะ นะคนยังไม่มี
อืม
นะฮะ
ส่วนใหญ่ก็มีในเรื่องของการปกปกป้องตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
มากกว่า
ตั้งตัวที่จะเป็นอิสระนะฮะแต่พระองค์เนี่ยพยายามที่จะทำเป็นภาพรวมนะฮะภาพรวม
อืม ครับ อืมแล้วในส่วนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยอาจารย์ในพื้นที่ระยองเองเนี่ยฮะ ซึ่งแน่นอนแหละในในเรื่องของความความเชื่อต่างๆในแต่ละท้องถิ่นนะฮะก็มีความเชื่อกันว่าพระองค์เคยได้เสด็จผ่านพระองค์มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ถามว่าในตามหลักฐานจริงๆที่มีการปรากฏ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะยืนยันได้
อืม
ตามพงศาวดารอะไรอย่างเงี้ยมีจุดไหนบ้างครับในพื้นที่ของระยอง
ครับครับ ครับในจังหวัดระยองเนี่ยนะฮะที่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนเนี่ยก็คือที่วัดลุ่ม
ครับ วัดลุ่มที่อยู่กลางเมืองระยองเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับที่มีต้นสตือเนี่ยฮะมีศาลพระเจ้าตากอยู่นะฮะตรงนั้นเนี่ยมีหลักฐานพงศาวดารทุกฉบับนะจะเขียนไว้เลยว่าที่วัดลุ่ม
อืม ครับ อืม
นะฮะแต่รายละเอียดต่างๆไม่ค่อยมี
อืม ครับ
แต่สถานที่พูดไว้ชัด
แล้วจุดอื่นนะครับนอกจากตรงนั้นละ
จุดอื่นเนี่ยนะฮะในจังหวัดระยองเราเนี่ยนะฮะ พูดถึงว่า พระองค์เดินทัพนะฮะเดินทัพจากระยองเนี่ยมาปราบ
ครับ
ขุนรามหมื่นซ่องเนี่ยนะฮะเช่นจะเขียนบอกว่าเออมีการไล่ตีพวกขุนรามเนี่ย ผ่านมาทาง นะฮะ
ทางนี้
ก็เช่นบ้านไร่ นะ
อืม
ก็ถึงมาประแสเนี่ย
ครับ
จะพูดไว้ชัดเจน
อืม
พูดเรื่องสถานที่แต่ถามว่าที่บริเวณนี้เนี่ยที่ทะเลน้อยเนี่ยนะฮะที่วัดลาดบัลลังก์ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย
อ่าวันครับผม
ในพงศาวดารมีไหม ไม่มี
อืม
นะไม่มีแต่ทีนี้ ไม่มีแต่เราก็วิเคราะห์ได้ว่าบริเวณนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นเส้นทางโบราณ
ครับ
การเดินทางจากระยองนะจะไปประแสจะไปจันทบุรีเนี่ยจะต้องผ่านทางนี้
ยังไงก็ผ่าน
ฮะยังไงต้องผ่าน
ใช่ไหม <laughs> เป็นเส้นทางโบราณครับ
นะฮะ เส้นทางโบราณเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าในขณะที่พระเจ้าตากสินเนี่ยยกกองทัพไปจันทบุรีหรือในขณะที่พระองค์ ยกกองทัพมาปราบปรามขุนรามหมื่นซ่องนั้นเนี่ย น่าจะเคยเสด็จผ่านทางนี้
อืมครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของเบื้องต้นนะฮะในที่จังหวัดระยองก็คือท่านมาอยู่เนี่ยเกือบหกเดือนเกือบครึ่งปีในการที่จะวางแผนนะครับในการที่จะกอบกู้เอกราชนะฮะก็เดี๋ยวในช่วงที่สองเดี๋ยวผมจะไปทางด้านจังหวัดจันทบุรีจะไปดูอีกความ
ครับ
เรียกว่าในยุทธวิธีที่พระองค์ท่านได้ใช้ในการกอบกู้เอกราชซึ่งจะไปที่อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้อยากให้ท่านอาจารย์พูดสั้นๆนิดนึงแล้วกันเพราะว่า เมื่อเมื่อวานที่ผ่านมาวันวันนี้คือเราทำออกอากาศที่ยี่สิบเก้านะครับแต่ว่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเป็นวันปรับดาพิเศษของท่านนะครับประกาศให้เป็นกษัตริย์อย่างเป็นทางการหลังจากที่กอบกู้เอกราชได้ตรงนี้ท่านอาจารย์มีอะไรที่จะพูดถึง
ครับครับ ครับครับ
พระองค์ท่านบ้าง สั้นๆครับตรงนี้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับในขณะนี้ประเทศไทยเรากำลังมีความคิดนะแตกแยกนะครับอาจจะมีหลายฝ่ายนะครับแต่ขอพวกเราได้ย้อนกลับไปในอดีตนะครับเมื่อสองร้อยกว่าปีในขณะที่พระเจ้าตากสินนั้นรวบรวมกำลังพลเพื่อที่จะกอบกู้จากพม่า เรามีพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยครับที่ได้เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองจนถึงปัจจุบันนี้ที่พวกเราได้มีความสุขและได้อยู่กันแบบมีความสุขปัจจุบันนี้นั้นเกิดจากการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวไทยเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับและนี่ก็เป็นในส่วนของข้อมูลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับที่จังหวัดระยองที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์เฉลียวราชบุรีมากนะครับที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้
ครับครับ ครับ ครับดีครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกับผมนะครับผมจะไปที่จังหวัดจันทบุรีต่อนะครับไปที่อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาที่จังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับผมมาอยู่ในพื้นที่ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะจันทบุรีแล้วก็มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะครับเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นทิ้งเอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนี่คืออู่ต่อเรือนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งมีการขุดค้นนะครับแล้วก็พบเจอหลักฐานที่สำคัญเลยทีเดียวและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลนะครับในส่วนของจังหวัดจันทบุรีตอนนี้อยู่กับผมแล้วนะครับคือคุณนิพนธ์หนองริมบ้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับซึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ยังศึกษาเรื่องราว พระพระราชประวัตินะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเอาไว้เยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็มีการเขียนหนังสือด้วยเห็นบอก
ครับผม
นะฮะขออนุญาตผมถามท่านผู้ใหญ่นะครับว่าหลังจากที่ได้คุยเมื่อช่วงต้นรายการนะครับก็คือท่านเดินทัพมาพักอยู่ที่ระยองเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะฮะตอนนี้ข้ามมาเมืองจันทบุรีแล้วกำลังจะตีเมืองจันทร์แล้วตอนนี้ทำไมครับท่านถึงเลือกที่ต้องยึดเมืองจันทบุรีให้ได้ครับท่านผู้ใหญ่
เอ่อด้วยความรักตัวกลัวกลัวตายของเจ้าเมืองจันทร์นะฮะก็หวังว่าเพื่อจะเอาชีวิตตัวครอบครัวให้รอด
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะเอาใจพม่าสวามิภักดิ์พม่าไง
ครับ
ทีนี้ก็อาจจะเป็นการหลอกหลอกหลอกพระองค์ท่านนะฮะหลอกพระเจ้าตากเพื่อมา
ครับ
สังหารซะ ก็ พระองค์ท่านก็ มาเมืองจันทร์
ครับ
คิดว่าเจ้าเมืองจันทร์คงจะร่วมด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
ก็เป็นการหลอกมาเพื่อหวังจะเอาชีวิตท่าน
อ๋อ
ท่านก็ ตรงนี้แหละฮะเป็นเกิดที่ ต้องทุบหม้อข้าวหม้อแกง
ครับ
เพื่อหมายหมายถึงว่าขวัญกำลังใจทหารนะฮะ
อืม
ถ้าไม่ ตีเมืองจันทร์ไม่ได้ก็ให้อดตายทั้งพร้อมๆกัน ในในที่นี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็หลังจากตีเมืองจันทร์ได้แล้วเนี่ย ถ้าถามผมว่าเพราะอะไรท่านถึง มาถึงเมืองจันทร์
ครับ
เพราะเมืองจันทร์เนี่ยเป็นชัยภูมิที่เหมาะแก่การที่จะรวบรวมไพร่พล เป็นเป็นเมืองเป็นเมืองที่พืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์
ครับ
ไกลไกลเกินกว่าที่พม่าจะตามมาลาวี
อืม
หรือว่าถ้าตามมาเนี่ยมันก็เป็นชัยภูมิที่ติดทะเลใช่ไหมฮะ
ครับ
พม่ามาทางบกท่านก็สามารถลงเรือหนีได้ ทีนี้ จุดนี้ฮะจุดที่หมู่บ้านเสม็ดงามเนี่ยตำบลหนองบัวเนี่ย
ครับ
เป็นเป็นสถานที่ที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงเลือกไว้เป็นสำหรับต่อเรือ
ครับ
ต่อเรือรบเพื่อไปกู้แผ่นดินนับเป็นร้อยลำนะฮะ
อืม
แล้วก็ฝึกดาบฝึกอาวุธก็ในบริเวณนี้ทั้งหมด
แสดงว่าตอนแรกที่ท่านหมายที่จะมาที่จันทบุรีนี่อย่างที่ท่านผู้ใหญ่บอกคือมีการเชิญมาก่อน ใช่ไหมคือเชิญมาก่อนเหมือนกับเขาหลอก <laughs> หลอกหลอกพระองค์ท่าน
ใช่ใช่ใช่
อ่าเชิญมาที่เมืองแต่จริงๆคือคิดที่จะจะคิดไม่ดีกับท่านแหละประทุษร้าย
ครับผม
นะครับแต่ด้วยทั้งหลายทั้งปวงและท่านก็สามารถที่ยึดเมืองจันทบุรีได้แล้วก็ดันเป็นชัยภูมิที่เหมาะสม
เหมาะสมครับ
เหมาะสมด้วยอยู่นานไหมครับที่นี่
พระองค์ท่าน เอ่อ
จันทบุรี
ต่อเรือตรงนี้นะครับคิดว่าไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่เพราะว่ากูการกู้ชาติของพระองค์ท่านเนี่ยภายในเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ เอ่อ หลังจากต่อเรือรบคนไหนฝึกฝึกดาบฝึกอาวุธเก่งชกมวยก็ฝึกมวยไป ใครต่อเรือเก่งก็ต่อเรือไปอะไรเงี้ย แล้วก็แผ่นดินตรงนี้นะฮะเป็นแผ่นดิน เอ่อ ตารางนิ้วของแผ่นดิน ที่พระองค์ทรงกอบกู้ได้ ตารางนิ้วแรกของแผ่นดินฮะคือตรงนี้
คือตรงนี้เลย
การกู้ชาติคือล่องเรือจากนี้ออกแหลมสิงห์ออกน่านน้ำระยองเข้าชลบุรีเข้าเจ้าพระยา
ครับแล้วช่วงที่ท่านมาประพักอยู่ที่เนี่ยครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีและท่านประกอบภารกิจอะไรบ้างในช่วงนั้น
ก็ท่านมาปกครองเมืองจันทร์
ครับ
เอ่อ ถามว่า ท่านมาตีเมืองจันทร์แท้ๆเนี่ยทำไมชาวจันทร์ถึงรักท่าน
อ่าครับอ่าตรงเนี้ยน่าคิดเหมือนกันครับ
นะ ผมอยากให้ผู้มีบารมีในในในจังหวัดเนี่ยนะ ให้อยากให้อินตรงนี้เหมือนกันว่า ท่านมาตีเมืองจันทร์แท้ๆทำไมชาวจันทร์ถึงรัก ท่านปกครองด้วยความ ยุติธรรมเที่ยงธรรม เอ่อตอนที่มาตีเมืองจันทร์เนี่ยมีเจ้าเมืองจันทร์เท่านั้นเองที่ไม่เห็นด้วย ส่วนมากทหารอยู่ในเมืองเนี่ยก็ยินดีสวามิภักดิ์อยู่แล้วสู้ไปเพราะคำสั่ง
ครับ
หลังจากเจ้าเมืองจันทร์ล่องเรือหนีไปแล้วเนี่ยทุกคนวางอาวุธหมด แต่ท่านพระองค์ท่านไม่บังคับขู่เข็นนะว่าจะต้องไปกู้ชาติกับพระองค์ท่าน หมายถึงว่า ใครที่จะไม่ร่วมไปกู้แผ่นดินกับพระองค์ท่านเนี่ยก็ยินดีให้สินไหมไปทำการค้าขาย แต่ ตามประวัติศาสตร์เชื่อว่าทุกคนยินดีไปร่วมรบ
ครับ
และอีกเรื่องหนึ่ง ถามว่า เอ่อเมืองจันทร์เนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยอยู่เมืองจันทร์ไม่ได้ทุกข์ร้อนห่างไกลกับห่างไกลจากพม่าที่จะมาต่อตีแต่ทำไม
ครับ
ชาวจันทร์ถึงฮึกเหิมอยากไปร่วมกู้แผ่นดินกับพระองค์ท่าน แม่ก็ยินดีเสียสละให้ลูกไป เมียก็ยินดีให้ผัวรักไปกู้ชาติกับพระองค์ท่านทั้งๆบางคนยังท้องแก่ด้วยซ้ำ นี่แหละ นี่แหละคือคือคือความสำคัญของพระองค์ท่านที่ที่มีต่อแผ่นดินรักแผ่นดิน ชาวจันทร์รักแผ่นดินร่วมไปกับพระองค์ท่าน
ครับ
นะครับ
ให้ท่านผู้ชมลองสังเกตง่ายๆ ดูกันง่ายๆนะครับ พระองค์ท่านนะครับ ออกจากศรีอยุธยา มีประมาณห้า ห้าร้อยนาย
ห้าร้อยครับ
ที่ตามมานะครับ ถัดมาระยอง
จาก
เพิ่ม เอ่อ เพิ่ม เพิ่มมาเรื่อยๆ
จาก
ใช่ไหมฮะ
อยุธยาสระบุรีนครนายก
ครับ
แปดริ้วฉะเชิงเทรานะฮะเข้าชลบุรี
ครับ ฮะ
ระหว่างทางเนี่ย รวบรวมไพร่พลเนี่ยคงไม่ได้มากนักเพราะว่าขณะนั้นต้องลบล้มลุกคลุกคลานหนีพม่ามา
ใช่ หนีไปด้วย ลบไปด้วย
พม่าตามฆ่าตามราวีถึงสามสี่ครั้ง
ครับ
มาระยอง ก็คงจะไม่ได้เท่าไหร่นักเพราะว่าต้องมาคนไทยต้องมาฆ่ากันตายเองเป็นร้อย
ฮะ ครับ
ด้วยด้วยความไม่เช่าใจของกรรมการเมืองนะฮะ
อืม
ศูนย์ขุนรามหนึ่งซ่องพวกนี้คิดว่าเจ้าตากจะมามักใหญ่ไฟสูงอะไรเงี้ยก็เลย
ครับ
ส่องสุมไพร่พลเพื่อจะฆ่าพระตากแล้วมาฆ่ากันตายซะมากมาย
ครับ แล้วพอมาถึงจันทบุรีเนี่ย ยอดจากหลักร้อยเนี่ยเป็นหลักพัน เป็นหลักหมื่น
ผม ผมคิดว่านะ
ใช่ไหมฮะ
ชาวจันทบุรีเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามพัน ที่ไปกู้ชาติกับพระองค์ท่านตราดก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็ได้เรือสำเภามาจากตราดส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็มารวบรวมไพร่พลมาฝึกดาบฝึกอาวุธกันที่นี่
ครับแล้วทีนี้พูดถึงสถานที่ตรงนี้หน่อยครับ ท่านผู้ใหญ่ จุดตรงนี้สามารถพูดได้ไหมครับว่าเป็นสถานที่ที่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์
ครับ
เกี่ยวกับพระองค์ท่านเนี่ยเยอะที่สุดชัดเจนที่สุด
ก็ทางกรมศิลปากรเนี่ยได้มาพิสูจน์แล้วไง
ครับ
ว่าว่ามีจริงเป็นของจริง ด้านบนด้านอาคารที่ผมกำลังสร้างนู่นนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าขุดไปเนี่ยจะเจอแต่ไม้เรือเก่าเสากระโดงเรืออะไรเงี้ยจนกระทั่งเขาพิสูจน์เห็นชัดแล้วว่าเป็นของจริงก็กบ กบไม่ต้องฟื้นฝอยหาต่ออะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ทีนี้ ไอการที่ หมายถึงศาลหลังใหญ่นะฮะ
ครับ
ศาลหลังใหญ่ที่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ใกล้เสร็จสมบูรณ์เนี่ยนะฮะ ก็ด้วยความ จงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน เห็นความอุตสาหะของพระองค์ท่านที่มีต่อแผ่นดินนะครับ ผมก็เลยได้เขียนหนังสือประวัติของพระองค์ท่านที่เป็นกลอนทั้งเล่มนะฮะเรื่องหนึ่ง จนกระทั่ง ออ อยากมาสร้างศาลถวายท่าน แล้วก็เป็นจริงดังที่คิดไว้
ครับ
ก็ยิ่งใหญ่เป็นพอสมควรเป็นไม้สักทองทั้งหลังนะฮะ
ครับ
โดยไม่มีการไปหาเงินนอกสถานที่
อืม
อาจจะเล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านมีบุญคุณต่อพวกเรายังไง
ครับ
ก็ใครอยากมีส่วนร่วมก็เข้ามาตรงนี้เท่านั้นนะครับ
อืม ครับ แล้วโดย โดย โดยส่วน เอ่อ ตรงเนี้ยฮะ พื้นที่ตรงนี้เห็นบอกว่านอกจากจะมีศาลแล้วจะมีแหล่งที่ให้ความรู้ด้วย กับ กับคนที่เข้ามา ใช่ไหม
มีนี่เป็นอาคารศาลานิทรรศการนะฮะ
ครับ
หลักฐานยังไม่ยังไม่มากเท่าไหร่
อืม
ก็มีชาวบ้านบอกผมว่าถ้าเดี๋ยวผมสร้างศาลตรงนั้นเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยจะจะนำของเก่าในสมัยท่านมามามอบให้คงก็ยังไม่รู้จะมีอะไรบ้างนะครับ
อืม ก็ก็ต้องลุ้นกันกันกันหน่อยว่าจะมีอะไรที่มาเพิ่มเติม
ฮะฮะ
แต่ที่ได้ชัดเจนก็คือที่จะไปเห็นก็คือหนึ่งครับคือพื้นที่บริเวณตรงนี้ซึ่งเป็นเดิมเคยเป็นอู่ต่อเรือ
ครับ
ของพระองค์ท่านตอนนั้นประมาณสักกี่ลำนะท่านผู้ใหญ่มีการประมาณการไหม
ครับผม เรือเรือเรือที่โค่นต้นตะเคียนต้นไม้และทั้งหลายเนี่ยมาต่อเนี่ยคิดว่านับเป็นร้อยลำ
อ่าอ่าครับ
แต่ว่า เรือพวกนี้คงจะเอาเรือสำเภาจากตราดมาแล้วขึ้นซ่อม
อ๋อ
แล้วไอ้ตรงนี้ยังไม่ทันออกไปก็คงเหลือเป็นหลักฐานเราได้เห็น อย่างต้นตะเคียนนี่ผมนำมาจากจากฝั่งนากุ้งโน้นนะ
ครับ
คิดว่าท่านพระองค์ท่านโค่นมาเพื่อจะทำการต่อเรือนี่แหละ ทีนี้โค่นมาก็ต่อไปโค่นมาก็ต่อไปใช่ไหมฮะ บังเอิญมรสุมสงบไงช่วงเดือนสิบเอ็ดมรสุมสงบ ท่านจะเป็นที่ต้องออกเรือไปกู้ชาติแล้วล่ะ
ครับ
ก็ ต้นนี้โค่นมายังไม่ได้ทำการต่อมันก็เลยเหลือเป็นหลักฐานให้เราได้เห็น
อืม
ข้างอาคารหลังโน้นนะครับ
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของความภาคภูมิใจของเราคนไทยนะครับที่มีต่อพระองค์ท่านนะครับทีนี้อยากให้ท่านผู้ใหญ่ฝากถึง พี่น้องคนไทยหน่อยที่ชมรายการรอบภูมิภาคอยู่ตอนนี้นะครับเกี่ยวกับพระองค์ท่านครับเชิญครับ
ครับ ออองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะครับ ถือว่าพระองค์ท่านเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยโดยแท้ เพราะพระองค์ท่านทรงกอบกู้มาสมัยกรุงศรีครั้งสุดท้ายนะครับ ก็อยากให้ ชาวไทย ทั้งหลายเนี่ยนะครับได้มาเหยียบแผ่นดินแผ่นดินตรงนี้สักครั้งหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องมีเงิน เรามีธูปเทียนเพื่อให้มาสักการะเจ้าของแผ่นดินนะฮะ ก็ ใครที่ ในใจคิดไม่ดีหรือไม่เป็นสุขยังไงเนี่ยนะครับขอให้นึกถึงพระองค์ท่าน สร้างความดีแค่ธุลีของพ่อตากเนี่ย ความทุกข์ยากใดๆคงไม่มีนะฮะคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ ชาวไทยทั้งหลาย โรคภัยอย่ามี อย่าเจ็บอย่าจน ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับที่มาร่วมให้ข้อมูลถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ก็เชื่อว่าตรงนี้น่าจะให้ประโยชน์แก่อนุชนคนรุ่นหลังได้เป็นอย่างดีเลยขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำเสนอวันนี้นะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่พระองค์ทรงกอบกู้เอกราชให้กับชาวไทยแล้วก็ทรงปราบดาภิเษกขึ้น เป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีนะครับก็จะมีการจัดงานในพื้นที่ต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับท่านด้วยนะครับแล้วก็จุดตรงนี้ครับอย่างที่บอกเป็นเส้นทางนะครับที่ท่านเริ่ม ใช้เรือครับออกจากทางปากอ่าวทางด้านนู้น เพื่อไปกู้เอกราชให้กับคนไทย ยังไงปีใหม่นี้ฝากกันไว้นะครับทุกคนทำความดีกันไว้นะครับช่วยเหลือประเทศไทยและประเทศไทยกันให้มากๆครับ วันนี้หมดเวลาของรอบภูมิภาคแล้วนะครับในส่วนของสปขเจ็ดนะครับช่องสิบเอ็ดจันทบุรีครับลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ